ต่างชาติฮือฮาค่ะ ภูมิปัญญาคนไทย ใช้เกราะไม้ตาข่ายดักนก ดัดแปลงเป็นยุทโธปกรณ์ใช้ในสนามรบ ในเรื่องของข้อพิพาทระหว่างชายแดนไทยกัมพูชานะคะ วันนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจไปทั่วทั้งอาเซียนค่ะ แล้วก็ในแถบของเอเชียแล้วนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะสื่อของฟิลิปปินส์เนี่ยถึงกับอึ้งเลยนะคะ ในสมรรถนะของรถถังเกราะไม้ค่ะ ที่เด่นสะดุดตา ซึ่งใช้ไม้นะคะนำมาหุ้มยานเกราะลำเลียงพลค่ะ ที่ชื่อว่า เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เอ พี ซี ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ แม้แต่ทหารเขมรเองนะคะ ก็ยังอึ้งกับตะข่ายดักโดรนค่ะ ที่ทำมาจากตะข่ายดักนกและปลานะคะ ผลิตภัณฑ์ OTOP บ้านๆของไทยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าได้ผลเกินคาดค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ ที่เพจของคุณวิทย์กันนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะ และการรบตามแนวชายแดนค่ะ เขาก็ลงข้อความนะคะ ระบุว่าเกราะรถลำเลียงพลไทย ดังไกลถึงต่างแดน เมื่อสื่อฟิลิปปินส์นำภาพรถยานเกราะลำเลียงพล เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เอ พี ซี ของไทย ที่ใช้ไม้เป็นเกราะเสริม บอกว่าทหารฟิลิปปินส์เนี่ยควรจะเรียนรู้เอาไว้เป็นตัวอย่าง มีรายงานนะคะจากการสังเกตการณ์ในสนามรบค่ะว่า ยานเกราะลำเลียงพล เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เอ พี ซี ของกองทัพที่ปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนนะคะ ถูกนำมาใช้งานในภารกิจการรบอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจนะคะ โดดเด่นสะดุดตานั่นก็คือ การเสริมเกราะแบบภาคสนามด้วยไม้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่อนไม้หรือว่าแผ่นไม้ ก็เอามาถูกติดตั้งไว้รอบรถหุ้มเกราะอย่างหนาแน่นค่ะ ภาพลักษณะนี้นะคะ สะท้อนถึงการปรับตัวเชิงยุทธวิธีภายใต้สภาพการรบจริงค่ะ ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากอาวุธต่อสู้รถถังแบบ อาร์ พี จี และการโจมตีระยะใกล้ค่ะ แนวคิดการใช้วัสดุพื้นฐานอย่างไม้เนี่ยเป็นเกราะเสริมเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ในประวัติศาสตร์การทหารค่ะ จริงๆก็เคยมีปรากฏให้เห็นแล้วในหลายสมรภูมิค่ะ รวมไปถึงเหตุการณ์ล้อมเมืองมาราวีนะคะ ซึ่งสื่ออย่าง เอ เอฟ พี เนี่ยเขาก็เคยบันทึกภาพยานเกราะที่ติดตั้งไม้แล้วก็แผ่นวัสดุเสริมรอบคันเอาไว้ค่ะ เพื่อทำหน้าที่เป็นชั้นป้องกันเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะได้ลดอานุภาพการเจาะของไอหัวรบ อาร์ พี จี เนี่ยแหละค่ะ ก่อนที่มันจะไปเจาะถึงเกราะของตัวรถถังจริงๆได้ค่ะ และดูแล้วแม้ว่ามันจะเป็นวิธีที่เรียบง่ายนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแล้วมันได้ผลไหมนะคะแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงการพยายามเอาตัวรอดแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ประสบการณ์ของกำลังพลในแนวหน้านี่สื่อฟิลิปปินส์เขาชมไว้อย่างนี้นะคะเขาบอกว่า สามารถดัดแปลงยุทโธปกรณ์ให้สอดคล้องกับภัยคุกคามเฉพาะหน้าในทุกสถานการณ์ แล้วภาพของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เนี่ยแหละค่ะที่มันถูกหุ้มเกราะไม้เนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่เพียงรายละเอียดทางเทคนิคนะแต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของสงครามจริงที่ไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบหรอกมีเพียงปรับตัวความกล้าแล้วก็ใช้ทุกสิ่งที่มีเพื่อปกป้องชีวิตและกำลังพลและรักษาภารกิจให้เดินหน้าไปท่ามกลางแรงกดดันในสนามรบนี่ล่ะค่ะก็คือสามารถที่จะลดแรงกระแทกไปหนึ่งชั้นก่อนก่อนที่จะถึงตัวเกราะจริงๆได้นะคะแต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมของเราเนี่ยเรียกว่าแหมดัดแปลงเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะใช้ในสนามรบได้อย่างดีจริงๆเลยค่ะอินฟลูทหารหญิงนะคะของกัมพูชาค่ะยังบอกว่าจ้างทหารรับจ้างมาบังคับโดรนแต่มาโดนทหารไทยสอยด้วยแหดักปลาเอาซะอย่างนั้นนะคะโดยเรื่องนี้นะคะเปิดเผยโดยไทยรัฐนะคะเขาบอกว่าเป็นอินฟลูแล้วก็เป็นทหารหญิงด้วยนะคะของกัมพูชาค่ะเข้ามาแซะประเทศตัวเองเนี่ยแหละบอกว่าหืมอับอายขายหน้านะอุตส่าห์จ้างทหารรับจ้างมาบังคับโดรนค่ะแต่ว่าโดรนของกัมพูชาเนี่ยเจอแหดักปลาผลิตภัณฑ์ โอท็อป ซะได้ สิบหก ธันวาคม หกแปด นะคะที่เพจเนี่ยรายงานนะคะว่ากรณีเนี่ยมีคลิปอินฟลูเอนเซอร์สาวนะคะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตทหารหญิงออกมาแสดงความคิดเห็นถึงฝ่ายกัมพูชาค่ะบอกว่าจ้างทหารรับจ้างเก่งกาจเป็นผู้บังคับโดรนโจมตีทหารไทยพร้อมทั้งตั้งคำถามถึงเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่ต้องจ้างชาติอื่นมารบแทนอ่ามีศักดิ์ศรีบ้างไหมเขมรแต่กลับถูกกำจัดโดรนด้วยวิธีพื้นบ้านอย่างตะข่ายดักปลาตะข่ายดักนกเนี่ยมันผลิตภัณฑ์ โอท็อป ไทยแลนด์ ชัดๆตะข่ายดักสแกมเมอร์หรือแหดักโดรนกันแน่เธอยังย้ำนะคะว่าการรบที่แท้จริงแล้วมันก็ไม่ควรมั่นหน้าจนเกินไปและคนที่รบด้วยหัวใจและอยากจะรักษาอธิปไตยจริงๆอย่างทหารไทยเนี่ยเขามักจะหาวิธีรับมือเทคโนโลยีสุดล้ำหรือทหารรับจ้างได้สบายค่ะเอาละค่ะก็มาดูคอมเมนต์กันบ้างนะคะคอมเมนต์นะมีบอกว่าเฮ้ย วันก่อนเนี่ยเห็นคนไทยเขาขอบริจาคแหอวนผมก็นึกขำๆว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้จริงเหรอแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบค่ะบอกว่าจริงวิธีนี้แหละใช้ตั้งแต่ยูเครนแล้วครับเพราะว่าตะข่ายอ่ะมันพันใบพัดและชนวนก็ไม่ทันได้ทำงานอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าใบพัดมันตัวพันชั้นดีเลยขนาดเรือยังต้องจอดตัดสุดยอดวิธีคิดคนไทย คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าสุดจัดฉลาดหน้าตาดีก็ทหารไทยบ้านคอยนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าโอ๊ยขำจนหายเครียด ทอดแหดักโดรน คิดได้ยังไงเนี่ย ทหารไทยนี่เจ๋งสุดๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าตะข่ายดักนก ดักค้างคาว ใช้ได้นะผืนละสองร้อยเอง ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้กับข้าวด้วยนะ ต่อมาค่ะบอกว่าใช้ตะข่ายดักนกหรือปลาเป็นเอ็นสีขาวใสเพื่อจะได้ให้มันมองไม่เห็นครับ ดักแบบดักนกนั่นแหละจะช่วยได้ครับ